ดูกันเลยจ้ะว่าข้างในเป็นอะไรคะ รู้เลยแหละว่าข้างในเป็นอะไร แต่ว่า อยากรู้ว่าความสวย ผิดทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เอ้ยกันนั้นแบบ ตัดข้างไปเลยได้ไหม ไม่ได้เออตัดไปตัดไป ตัดไปนี่ไงทางนี้
ขอเลยสิจ้ะ
ตัดไปค่ะ แล้วก็มาตัดตรงนี้ด้วยนี่น้องนี่ ทางนี้ด้วยเออดู เปิดไปค่ะ เปิดไป แทนแทนแทนอารูค่ะ มีผ้านะคะ สีน้ำเงินหนึ่งนับน้ำขนนับลงไปสีน้ำเงินหนึ่ง
เนี่ย
น้ำตาลหนึ่งเฮียเธอไป สองแล้วนะคะ
น้ำตาลสอง
น้ำตาลสองค่ะ น้ำตาลสามค่ะ
น้ำเงินสอง
น้ำตาล น้ำเงินสอง
แล้วก็
น้ำเงินสามค่ะ ครบค่ะหกผืนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้สั่งที่นอนมานะคะ พ่อใหญ่สั่งที่นอนมาค่ะ หกผืนค่ะน้องผลนับให้ดูหน่อย หกผืนค่ะ มีน้ำตาล อันนี้มารีวิวสั่ง
หนึ่ง
ของใส่รีสอร์ทนะคะ
สอง
สองค่ะ น้ำตาลน้ำเงินสอง
สาม
น้ำเงินสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม น้ำตาลสามน้ำเงินสามนะคะ ครบค่ะ
สวยมากเลยจ้ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ ถามพ่อใหญ่ที่ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่รวมส่งด้วย
จ้าทั้งหมดจักบาท 2,500ค่ะ
ทั้งหมด 2,500 รวมส่งนะคะ ค่าของ 2,400 ค่ะ ค่าส่ง 100 บาท รวมกันเป็น 2,500 นะคะ ทั้งหมดค่ะ ทั้งหมด 2,500 นะคะ ได้5ผืนได้ 6 ผืนจ้า ที่ผ้าปูที่นอน 5 ฟุตนะคะ
แบบอันเก่าเป็นปะ
ก็แบบบริษัทเดิมค่ะ ที่เคยใช้อยู่จ้า5 ฟุตค่ะ 5 ฟุตนะคะ 3 ชิ้นจ้า มี ในนี้มีอะไรบ้าง แพรวาจะบอกเลยนะคะ มีปลอกหมอน มีปลอกหมอนหนึ่ง มันไม่มีภาพไม่มีปลอกหมอนข้างนะคะ มีปลอกหมอนสอง ผ้าปูที่นอนหนึ่งจะเป็นสามนะคะ ในนี้ชุดสามจะไม่มีผ้าปูที่นอนนะคะ เอ้ย
จะไม่มี
จะไม่มีปลอกหมอนนะคะ ได้รับแล้วนะคะน้องผลเอามาเรียงให้แม่ดีๆจะถ่ายหน้าปกค่ะ หน้าปกนะคะดีๆค่ะ นะคะ นี่เลยจ้าสั่งของ สั่งผ้าปูที่นอน บริษัทนี้แพรวาใช้ประจำเนาะค่ะเนาะใช้ประจำเท่าทุกวันนี่จะทนมากเลยจ้ะ ของดีจ้ะอันนี้น่ะ ตกอยู่ มัน2,000น่ะ มัน2,500ทั้งหมดทั้งรวมส่ง100 บาทมัน 2,400
หรือว่าชิ้นละ400 400
400กว่าบาท 4 4 16 4 5 20
ก็ 400 500ประมาณนี้ละค่ะ
ประมาณ400กว่าบาทเกือบ500น่ะ ชุดหนึ่งน่ะ บอกได้เลยว่า ยี่ห้อนี้น่ะ อันนี้ให้ดูยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อนี้น่ะดีกว่า ใครจะว่ายี่ห้ออะไรดีก็ช่างแพรวาใช้มาแล้วจ้ะดีมากๆจ้ะยี่ห้อนี้จ้ะ
ใช้มากี่ปีคะ
ไม่ดูสิคะ แต่ว่ามันทนนะคะ ทนไม่ใช่ว่ามันขาดเองนะคะ ที่ขาดขาดมาก็คือ มีคนจอรอค่ะ นอนด้วยกันไม่รู้ทำยังไงค่ะ ไปสีกออกขาดครึ่ง โดยที่เราทีแรกครั้งแรกเราไม่เตือนนะคะ ขาดไม่เป็นไรค่ะ ครั้งที่สองค่ะ น้องฝนเตือนค่ะ ครั้งที่สามมานอนค่ะ เจ๊ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งขาดเนาะครั้งที่สองเจ๊ฝนเตือนแล้วค่ะ ก็ขาดอีกค่ะ ครั้งที่สามขาดไหม
ค่ะ
ครั้งที่สามก็ขาดค่ะ เจ๊ฝนก็เตือนอีก ครั้งที่สี่ยังไม่เห็นมาค่ะ ถ้ามาเจ๊แพรจะไปบอกเองค่ะ ไปจอดของฝน เจ๊แพรจะไปบอกเองค่ะ นะคะว่าทีนี้แพรวาจะไปเอาเงินเอเลยนะคะ ทีนี้แหละถ้ารอบนี้ขาดปุ๊บคนที่มา ตอนนี้ไม่มาแล้วใช่ไหมไม่เห็นมาค่ะ
เงียบ
ตั้งแต่น้องฝนเตือนบอกว่า คุณตาคุณตาไม่ใช่คุณตาหรอกคุณลุงคุณลุงน้องฝนบอกว่างี้ นอนไม่ต้องตามผ้าปูที่นอนหนูขาดนะคะน้องฝนบอกว่างี้ แต่นั้นมายังไม่เห็นวี่แววมาค่ะ น้องฝนบอกว่า ถ้าคุณลุงทำขาดอีก น้องฝนขอนะคะโอ้ยจิ้งจกตกลงมาตกใจหมดเลยหนุนคู่เลย คู่เลยพี่น้องจ๋าตกมาดังตับเลยเมื่อกี้น่ะ น้องฝนบอกว่าถ้าคุณลุงทำขาดรอบนี้ หนูจะคิดเป็นเงินนะคะ หนูซื้อมาผืนเท่าไหร่หนูก็จะเก็บกับคุณลุงเท่านั้น นับแต่นั้นมายังไม่มาอีกเลยเจ้าค่ะ แต่ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ไม่มานะคะ เพราะว่ามาขาดทุกครั้งแพรวาไม่อยากมีเรื่องมีราวค่ะ นะคะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้เลยพี่น้องเด้อมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เว้าความในใจออกสู่พี่น้องฟังนะจ๊ะเนาะคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้จ้ะพี่น้องจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแมงสาระพากินแพรวานะพี่น้องเนาะพี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าใจอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใส่ได้หลายใจพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ